สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ชันชัยอยู่ไหนไม่รู้ ห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึก พี่ชันชัยรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกหิวครับ
หิว
ครับ
หิวนอนด้วย หิวข้าวด้วย
ถูกสองอย่างเอ้ยแต่แน่นอนที่สนามบินก็เร็วนะไปทางนี้เลยนะ
อ๋อ พี่ชันชัยนอนที่สนามบิน
ใช่
แค่นั้นใช่ไหมครับ
ได้แค่นั้นแหละไม่รู้นานหรือเปล่า
เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนใช่ไหมครับ
ไม่ได้นอนเลยเพราะว่าเราสวดข้ามปีเลยเฮ้ยข้ามวัน
โอ้โห สวดข้ามวัน
เออแล้วเป็นไงวันนี้คุณจะไปไหนเนี่ย
ไปด้วยกันสิครับ
ไปไหนคุณไปไหนผมไปด้วยฮะเพราะช่วงนี้แบบกระเป๋ามันแห้งๆไงไม่รู้นะเราชอบของฟรี
อ๋อกระเป๋าแห้งๆอ๋อวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับพี่ลีน่ากำลังรอเราอยู่ที่ประตู8
<laughs> นะ พี่ลีน่าคืออะไรลีน่าจังอะนะ
ไม่ใช่ อันนั้นลีน่าจังยังไม่รู้จักเขา
<laughs> แต่เราอะรู้จักเขา เว้ยเครื่องบินเยอะนะอากาศดีมากเลยเนาะนี่ขนาดกรุงเทพมันก็หนาวแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม
26อ่ะนะ
อากาศแบบนี้พี่น้องครับผมโอ้โห
เออ
วันนี้เราก็จะไปพักที่บางกะปินะครับ พี่จันชัยก็ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอน
พี่จันชัยรู้สึก หิวแรงไหมตอนนี้
ไม่แรงไม่แรงเบาๆ
หิวเบาๆ
ครับไม่มีอะไร
คิด อยากกินอะไรครับตอนนี้
คิดเหรอกินอุ่นๆอืมแต่ว่าบูมน้อยไม่รู้ชอบกินเนื้อเปล่า
อยากกินอุ่นๆ เนื้อวัวก็ชอบพี่
อืมพอได้อยู่
แต่ว่าได้ยินข่าวว่าพี่ลีน่าทำขนมจีนน้ำยาไว้รอเราแล้วนะครับ
ว้าดีเลยดีเลยไปกินขนมจีน
ครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง
อืม
รอบๆสนามบินนะครับ
เราไปเรามาของ King Power เนี่ย
เรามาของ King Power นะครับ
อืม
ชีวิตคือการเดินทาง เราไปรอป้าจำลอง ไปรอสองสาวนะครับผม
เอาเข้ามาวันไหน
มาพรุ่งนี้ครับ
เอาพรุ่งนี้สักอ๋อ
ป้าจำลองกับป้าถอนบินมาพรุ่งนี้
เราก็มาช่วงเขาก็น่าจะถึงประมาณเที่ยง
เมื่อย
อืม
ครับ
เราก็กินข้าวเสร็จก็มารอ
เฮ้ยระวังเครื่องบินชนโอ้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 ยมันตีโค้งอยู่ดิ
อะไรพี่โอ้เครื่องบิน โอ้พี่ชานชัยอ่ะ
มันแฉลบ
เครื่องบินมันจะชน หาแล้วครับพี่น้องครับ เกิดปัญหาหนักแล้วครับผม
เออรีบ
เกิดปัญหาอะไรครับพี่ชัน ขึ้นผิดชั้น
ใช่
<laughs> แล่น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 เปิดไว้เปิดไว้ครับ
นี่ก็ได้ไหม
เปิดไว้นะครับ
ถามเหรอ
โอ้โห ชั้น3ครับผม
โอเคไป
ขึ้นผิดชั้นครับพี่น้องครับผม
ชั้นไหนครับพี่
โอ้ เกือบไม่ทัน ขึ้นผิดชั้นครับพี่น้อง
เออสปอนเซอร์เข้าไหมเนี่ย
โอ้โห
โบ
รีบวิ่งเลยครับพี่น้อง โอ้ย
ชั้นสามน่ากลัว
พอดีพี่แกมารออยู่ชั้น3แต่ว่าพวกเราไปชั้น1ครับพี่น้อง ก็ต้องได้รีบมาอีกเลยครับผมโอเค เฮ้ย เน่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 ครับผมมาถึงแล้วนะครับผมกับพี่ลีน่านะครับ อันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่ลีน่าคนสวยนะครับ ที่
อ๋อไปบิน
ให้ที่พักนะครับ ผมเป็นคอนโดอยู่แถวเดินแบบเนาะนะครับ แถวตรงที่เดินแบบนะครับ
นำโชคคอนโด
นำโชคคอนโด
รามคำแหง60/3
วันนี้พี่ลีน่าผู้ใหญ่ใจดีมารับเลยนะครับขอบพระคุณมาก
บอกหนูนาบอกหนูนาด้วยหนูนามานะ
ฝากบอกพี่หนูนาด้วยนะครับ
แล้วก็คุณดา
แล้วก็พี่ดานะครับผม <laughs> มาเพิ่มเติมกันได้นะครับ
ให้เขามาเที่ยวได้นะโอเค
ขอบพระคุณ ครับ เป็นที่พักแล้วก็อาหารด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ